สวัสดีครับผม มื้อนี้พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงนะครับ ทางนี้ได้ลาบเป็ดครับผม นี่คือเนื้อเป็ดที่เราสับมาแล้วนะครับ นี่ก็นี่ต้มเป็ดครับผม ต้มเป็ดร้อนๆ เราจะเอาน้ำน้ำที่เราต้มไปลวกเนื้อเป็ดนะครับ นี่เทแช่ไว้กับเนื้อเป็ดเลยครับ สูตรนี้เราจะบ่บ่เอาเนื้อไปต้มจากจากเตานะครับ เราจะเอาน้ำร้อนมาลวกเอานะครับ เอาน้ำน้ำร้อนมาลวกจักสองรอบนะครับ เนื้อก็จะสุกพอดีครับผม นี่จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่คือเนื้อเป็ดที่เราลวกเสร็จนะครับ นี่น้ำน้ำในหม้อเราก็จะได้ข้นขึ้นนะครับ น้ำที่เราจากที่เราลวกเป็ดนะครับ เราก็จะเอากลับมาใส่ในหม้อคือเก่า มาคนลาบกันเลยครับผม พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา เกลือจักหน่อย ใส่ต้นหอมเลยครับผม คนพร้อมกันเลยครับ คนเสร็จแล้วลืมใส่บักนาวครับผม เอาบักนาวมาใส่ครับผม คนเสร็จเรียบร้อยครับผม ลาบเป็ด นี่คือต้มเป็ดครับ ลาบเป็ดก็จะมีหลายสูตรนะครับ แต่ละสูตรก็บ่คือกันนะครับ ลางสูตรก็เอาเป็ดไปผัด เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักใส่ถ้วย พร้อมกินครับผม ลาบเป็ด ต้มเป็ด แกล้มผักหลายๆ บัดนี้ แซ่บคือเก่า ขอบคุณครับ